สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการว่าด้วยการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการว่าด้วยกลไกการส่งต่อระดับชาติ การบริหารจัดการคดีและการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับผู้บังคับบัญชา ณ โรงแรมดิเอมเมอรัลด์แขวงดินแดง เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม สอปสจมค ครั้งที่ สามทับสองห้าหกหก ณ ห้องประชุมพระบรมธาตุนาดูนชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคาม กอปพจมค และคณะอนุกรรมการการป้องกันอุบัติภัยจังหวัด ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก ณ ห้องประชุมพระธาตุนาดูนศาลากลางจังหวัดมหาสารคามเวลา แปดนาฬิการ่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอครั้งที่ สามทับสองห้าหกหก ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดขุนพรหมดำริบ้านอุปราช ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองมหาสารคาม วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมงานรัฐพิธีถวายราชสักการะเนื่องใน วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ณ หอประชุมจังหวัดมหาสารคาม อำเภอเมืองมหาสารคาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ตลาดประชารัฐบ้านท่าตูม หมู่ที่ สาม ตำบลท่าตูม ในวันเดียวกันสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม บูรณาการร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคามและหน่วยงานภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนโครงการสานพลังมาตรการองค์กร เพื่อความปลอดภัยทางถนนจังหวัดมหาสารคาม เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการ การขยายผลเครือข่ายกิจกรรมประกอบด้วยการประชุมสัมมนากำหนดแผนลงพื้นที่ติดตามประเมินผล การนำเสนอผลงานความคืบหน้าโครงการ การประกวด เค วาย ที และการลงนาม เอ็ม โอ ยู ขับเคลื่อนโครงการณลานโปรโมชั่นห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขามหาสารคามมีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้า แห่ง